โอเคครับต้องขอสวัสดีเข้าสู่ช่อง GOTD channel ฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม The Ghost Multiplayer นั่นเองเฮ้ย ไอ้นี่น่ากลัวกับผี อ่านก่อนอ่านก่อน ความผิดปกติอาจเป็นวัตถุที่หายไปหรือสิ่งผิดปกติสิ่งมีชีวิตเสี่ยงการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่สำคัญห้องสีแดง แปลแปลแปลงงว่ะ ไปรีบไป อ้าวอ๋อแสดงว่าเลือกโหมดผิดแน่เลย เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ได้ด้วย ขึ้นลิฟต์ได้ด้วยเอ้ยสำรวจชั้นหนึ่งก่อนสำรวจชั้นหนึ่งก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
รอไป
แสดงว่าเลือกโหมดผิดแน่เลยเฮ้ยมีตู้ให้แอบด้วย
อ๋อมีประหลาดไง
เฮ้ยอะไร อะไร
น่ากลัวมากเลย
โอ้โห เฮ้ยอีตาลุงเอ้ย
เป็นตรง
ลุงคนผิวดำ โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่คือให้
ไปไปขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ปลาขึ้นหรือลงดี
ลงเพราะว่าผมว่าขึ้นอะไรเนาะเริ่มต้น
อ๋ออันนี้มันหาทางอ๋ออ๋อเลือกโหมดผิดฮะท่านผู้ชม ทำตัวค่าเลือกโหมดผิดเกมมิ่ง
เฮ้ยผ่านเลยเดี๋ยว
ตุ้ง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  โอเคนั่นจะถูกนั่นจะถูก เลือกโหมดผิดฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวมีโซฟาด้วยเหรอเราจะไม่เห็นได้ว่ามีโซฟา มีเหรอ
ไม่มีห้องแต่ก็เดี๋ยว
อันเนี้ยแปลกอันเนี้ยแปลกเราจะไม่น่ามีไอ้ป้ายกันลื่นนะเขาน่าจะลื่นหัวแตกเลยเขาน่าจะปล่อยให้ลื่นหัวแตกไม่น่ามีเตือนแบบนี้ผิดแล้วผิดแล้ว
ใช่ใช่ อะไรอ่ะ
แต่โซฟาเนี่ยมันผิดหูผิดตาว่ะ
เอาอะ
ไอ้ก็อ้วนเร็วๆดิไอ้อ้วนไอ้อ้วน บูลลี่ว่ะ อย่าอย่าอย่าทำแบบนั้นในลิฟต์ไม่เอ็งน่ากลัว อ้าว โอ้ไม่ผิดเหรอ
ตาครับ
ต้องมีโซฟา
ก็
อ๋อไม่เพราะเราขึ้นเพราะเราผิดชั้นไงมันก็น่าจะกลับมาปกติ เสียงอะไร ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติไปไป แล้วเนี่ยไอไออ้วนหนวดไออ้วนไออ้วนหนวดเฟิร์มยังเดินเร็วกว่าเองอีกเนี่ย อ่าใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว ไหนกล้องไหน กล้องไหน
มันจะปกติปกติมันจะแบบเป็นหน้าเพื่อน
โอ้ยโอเคโอเคเมื่อกี้เราเห็นเต็มตาเลยเราโดน jump scare ผีสาวผมยาวมันโผล่มาหน้าเราเลยแบบปรึกแล้วมันก็หายไป ไม่สิงโตไม่ผมยาว สิงโตน่ากลัวกว่านี้ด้วย อ่าเนี่ยเนี่ยแสดงว่าถูกเนี่ยเนี่ยถูกถูก ต้องดูกล้องทางไว้มันต้องดูกล้องทางไว้มันถึงจะเห็นเฮ้ยมีทางเหรอ มีทางวะ
น่าจะ ปกติ
วิ่งวิ่งอาจจะมีตัวอะไรไล่วิ่งก่อน ผิดปกติผิดปกติมันไม่น่ามีทาง ตุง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 
ไม่ได้แล้วไม่ได้
อ้าว อ้าวเราจะแก้ไงทีนะ ชั้นห้าแล้ว
อ๋ออ๋อมีทางแบบนี้อยู่แล้ว
ต้องมีทางอยู่แล้วเหรอ
ผมไม่สังเกตตัวจริงโอ้ย กล้องกล้องหมูว่ากล้องหมดหมด
ไม่แต่เมื่อกี้มันถูกนะแต่เมื่อกี้มันถูกแต่เมื่อกี้อะไรผิดปกติ
ทำอะไรอะไรอะไรอย่างมันแสงอะแสงอะไรอย่างเนี้ย อืม
เราสั่งหอนใจแปลกๆว่ามีตัวอะไรมา
แล้วสังหรณ์ใจไปจากการที่เราหล่นเมื่อกี้เห็นเหมือนตัวนั่งบนโซฟา
อ่า
ไอ้อ้วนหนวดเฟิร์มออกมาดิ อะไรยังจะมาโชว์หน้ากล้องอีกเออถ่ายเป็นปกถ่ายเป็นปกเอาเป็นปกไม่ทำเป็น ไม่ทำเป็นปก ฮะ ฮะเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้มันแดงนะทำไมมันอยู่ชั้นแปดอะ อ๋อถ้าหนีเฉยๆก็โอเคแล้วน้องก็ปลอดภัยออกมาด้วยกันดิเดี๋ยวเดี๋ยวตายในลิฟต์เพียงลำพังไม่รู้นะ
Run.
Holy shit man holy shit วิ่งเลย man
เนี่ยแล้ว
รีบไปเลย man รีบไปรีบไปรีบไปก่อนที่มันจะมาขย้ำหัว เดี๋ยวอ๋อนึกว่าคนหายไปคนนึง โอ้โหมันอ๋อมันหนีสัตว์ประหลาดแน่เลย
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวแต่เมื่อกี้มันเจอสัตว์ประหลาดนะทำไมอะทำไมอะ
แต่สวนมัน
Surprise, motherfucker.
สิงโต
Run.
ว้ายไปไปด่วนเลย ไป สิงโตโดนย่อข้างหลัง มันจับทุ่มด้วยเอามันไม่วิ่งเอาชุบไงอะทีเนี้ย ออกมาออกมา ออกมา ผีเฝ้าดูดิว่ามีอะไรผิดปกติเปล่าไม่กล้าออกไปเลยเนี่ย
แล้ว
อ้าว
อ๋อฮะฮะ
เลือดบนพื้นเลือดไหลบนพื้น
ฉันแค่เห็นผีเสื้อผีจะไม่เกี่ยวไม่ฮะเหรอ
ใช่ผีมันไม่เกี่ยว
โอเค
หรือว่ามัน
ทุกคนต้อง ผีน่าจะเป็นแค่รูปภาษาเฉยๆในบางเรื่อง
แล้วมันแค่คนถือมีด
โอ้ฉันเผลอเดินเลยแล้วโอ้ ผีกำลังรีบเดินอยู่
รีบกลับเข้ามา
ผีกลับมาแล้ว
อืมรีบกลับเข้ามา
เอาแล้ว อะ
ฮะ
อะ
คมที่น่ากลัววัด
อ๋อ ไม่เราผ่าน มันเกี่ยวได้ไงมันก็ไม่มีอะไรนะ
เอางี้ถ้ามีผีเดี๋ยวเราเป็นวิญญาณให้อีกรอบ เดี๋ยวเราเป็นวิญญาณให้อีกตัว
เราจะกดลิฟต์ได้นะ
มันกดไม่เป็นเลย
เอ็มต้องกดลิฟต์ให้เป็น
อยู่ในนั้นไปแล้ว
แน่จริงก็มาดิไอวิญญาณชั่ว เข้ามากินให้อิ่มเลย
มาถูกอ่ะ อ่ะถูก
อะไร
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำผิดเฉยๆ อ่าลองดูแสงไฟอ่ะแสงไฟนี่เตกเตกเตกอ่ะ
น่ากลัวเกินมันไม่มีแสงไฟเราไม่กล้าเข้าไป
อ่า นะครับช้อปปิ้ง ไออัน เทียเดี๋ยว ต้องดูแดนผู้ล็อกเกอร์ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
โพส
Hello guys
แล้ว
อ้าวมัน ตัว
เดี๋ยว
หัวทองด้วย
ก็เราไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
เราจะออกไปต่อเมื่อห้องนั้นมีผีเท่านั้น
ได้ได้ได้นี่ฉันเช็คก่อนจะเดินตามปกติขาวขาวขาว
ทำไม
ม่วงแล้วถูกแล้วอ่ะ ขาว กดวอล์กเกอร์ เดี๋ยว มีทีวีได้ยังไง ทำไมแกไม่บอกโอเคมันมีทีวีแล้วปกติแล้ว
รีบรีบเข้ามาในลิฟต์รีบเข้ามาในลิฟต์
ใช่
เข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
โอเค
มันผิดปกติอะว่าจะมีที ยังต้องเจอ
โอ้ชิต มาเนี่ยมากินให้อิ่มเลย อ่ะ กินให้อิ่มมันกินให้อิ่มมากัน อ่ะ
ทำไมมันหนีคนอ่ะ
อ่ะ
เพราะหันหลังไง
อ่ะข้างหลัง
มัน มันหายไปจากกำแพงไปแล้วอะหายไปแล้วอะ
อ้าว
ถือว่าปกติใช่ไหมถ้ามันไม่มีอะไรปกติ
เมื่อกี้จะเรียกว่าพี่เอฟถูกหรือเปล่า
ปกติใช่ไหม
เมื่อกี้ผีมันมายืนเมื่อกี้ผีมันมายืนแบบเนี้ย แล้วมันแลบลิ้นอ่ะแล้วมันแลบลิ้นอ่ะ อ้าว
เหรอ
ทำไมรอบนี้มันฆ่าเราอ้าว อ้าว โอ้โห ฆ่า ไม่ ไม่ไม่เออเออฟังนะ
เออ
ฟังนะฟังนะฟังนะเวทฉันคงไม่รอดละ เออ ที่เหลือนะ ฝากแกด้วยออกไปจากที่นี่ซะฉันคงจะตามสิงโตไปอีกไม่ช้าแล้วเออเวทฝากดูแลลูกเมียฉันด้วยบ๊ายบาย เออ
เรา จะเป็นนี่ละ
อะ อ๋อถ้าอยู่นานเกินมันก็ตาย
สำหรับใครชอบ
เออปิดคลิป EP หนึ่งก็เฟลนะ ปิดคลิปดิใครก็ได้ใครก็ได้ปิดคลิปดิ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
อันตัวข้านั้นโดนผีตะเกียบเล่นงาน